สวัสดีครับ วันนี้เราจะปาไม้แอล หนึ่งในเฮือนในตำนานของ101เฮือนโบราณสันป่าตองครับ เฮือนของป้ออุ้ย สมบูรณ์แม่จันสมโนบ้านจ้างกระดาษครับ นี่ก็ปัจจุบันก็ยังคงสภาพได้ ดีอยู่นะครับ แล้วก็มีทายาทคนดูแลสืบทอดเป็นหลานนะครับ วันนี้ผมจะพาเข้าไปแอลดูตั้งในนะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยครับ เป็นเท่าที่สืบค้นมาเป็นสลาหมูครับ เป็น สลาเก้ามาแปลงครับ แปลงในปี 2500 ครับ เงินหลังนี้นี่อยู่บักไก่บ้านผมครับ และก็มีการ บ่ค่อย ได้รับการ รู้จักกันเท่าใด เพราะว่าภายในเปิ้นเกาะ จะเก็บอยู่อย่างสงบนะครับ วันนี้เห็นแล้วครับ สภาพไม้ และก็ลักษณะเชิงช่างที่สูงนะครับ ดูบานประตูครับ เขาจะเข้าไปข้างในครับ อ๋อพอดีครับ พอดีเขาเจอคุณบัญชาจูยกปินครับ เป็นทายาทคนดูแลครับ ถามไอ้บัญชาด้วยครับไอ้บัญชาครับ
ครับ
นี่ เงินหลังนี้ ถามกันตรงๆเลยนะครับ คิดอย่างใดหรือว่ามีความตั้งใจอย่างไรครับ ถึงมาแบบ มาอนุรักษ์ และก็เป็นเฮือนสำคัญหลังหนึ่งของสันป่าตองนะครับ
อ๋อเดิมก็ไม่ได้ไปอยู่บ้านนี้นะครับพอดีได้มาดูแล
อ๋อ
คุณ ตายายไว้นะครับ
อ๋อ
โดยชอบโดยส่วนตัวชอบอยู่แล้วลำยางเขาก็เป็นลูกหลานก็เลยมอบให้ดูแล
ครับผม อ๋อ
จากรุ่นสู่รุ่นครับประมาณนี้
ก็เป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่เนาะที่ว่า
ครับ ครับ
มารักษาครับ
ครับ
แล้วก็ มันมีความยุ่งยากอย่างไรครับ การรักษาเฮือนโบราณอย่างเงี้ยครับ
ก
เนี่ยอย่างเป็น
็ คือดูสภาพแล้วก็การดูแลก็คือทั่วไปครับ นะ
อ๋อการบำรุงรักษานะครับยากกว่าครับ
บำรุงรักษาดูแลปลวกดูแลตรวจสอบนะรักษา
อ๋อครับผม
ครับ
ครับ
ปกติเหมือนอยู่บ้านปกตินะครับแต่ว่าดูแลจะดีหน่อยครับครับ
อ๋ออ๋อ เหมือนว่าด้านหลังคาเนี่ยจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนใหม่ในปีอะไรอย่างครับ แล้วก็ปรับปรุงได้เหมือนเดิมเลยนะครับ
ปี ครับเนื่องจากสภาพอันเกิดอันเดิมนี่คือมันเสื่อมไปต่างครับ
ครับผม
ดังนั้นได้เปลี่ยนในปีพศ2557ครับได้เปลี่ยนหลังคาใหม่ข้างหลังเลย
ครับผม
ฮะ
อ๋อเปลี่ยนหลังคาใหม่ 2557เนี่ยเนาะ
ครับครับ ครับเพราะแผ่นกระเบื้องนะครับ
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ปีเนาะเพราะว่าแสดงว่าโครงสร้างเดิมนี่มันดีมากแล้วมันทำดีมากครับ อันนี้คือรูปพ่อบุญนะครับ ตอนที่เป็นหนุ่มเนาะ
ครับเมื่อไหร่ครับ
อันนี้รูปแม่วิจันทร์ตอนที่เป็นสาวเนาะ
ครับ
อันนี้ใคร ถ้าจำได้นี่คือแม่วิจันทร์นะครับ นี่คือพ่อบุญครับอ๋อคนจ้างกระดาษจะรู้จักกันดีนะครับ ใจดีครับใจดีใจดี
ครับ
โอ้มีรูปเก่าๆให้ดูตัวนะครับ
ครับ ก็ตอนนี้เป็นรุ่นสองครับรุ่นสองอยู่ครับรุ่นแรกจะเป็น
แสดงว่ามีการ อ๋อรุ่นสองครับ
ครับ
อันผมนี่รุ่นสี่
รุ่นสามครับ
อ๋อรุ่นสามนะครับ
สามนะครับ
ครับผม อ๋อ นี่คืออ๋อที่บันทึกไว้นะครับ ด้านบนนะครับ เขียนว่า2500
ศูนย์หนึ่ง
อ๋อ2501ครับ 2501 ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
จ้ะ
อบอุ่นดีนะครับอ๋อมีการโอ้เป็นการเก็บรักษาได้ดีครับเขาจะสังเกตดูว่าจากเฮือนที่มันมีลักษณะสองจ่องนะครับแล้วก็จะมีเฮือนขวาง ตั้งหลังนะครับเขาก็จะมีรางลิ้นอยู่ตรงกลางแต่ความว่ามันมีฝ้าเพดานนะอันนี้เป็นลักษณะแบบมีฝ้าเพดานแล้วก็ ปกตินี่คือห้องนอนของอุ้ยนอนนี่เนาะ
ครับ
นอนนี้
ตอนนี้เป็นห้องนอนครับห้องนอนมีสองห้องครับ
ครับผม
ครับ ตอนนี้ยังไม่นอนครับแต่หลังๆนี้เพราะว่าเนื่องจากความสูงเนาะความสูงของบ้านแล้วก็ทำให้คนแก่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ลำบากแล้วก็เลยที่ไปอยู่ทั้งหลุมหมดเลยครับ
อ๋อ อบอุ่นนะครับอบอุ่นแล้วก็มีที่สำคัญที่สุดถ้าสำหรับคนที่หลงใหลในเชิงช่างอย่างจะรู้เลยว่าเฮ้ยหลังนี้นี่งดงามนะครับสภาพดูจากด้านหลังคาหรือว่าอย่างครับโดยเฉพาะร่องรางลินนะครับดูครับนี่รางลินสังเกตดูครับอันนี้เป็นภูมิปัญญาของในเขตของ สัปตองในฝั่งเหนือนะครับในเขตของลุ่มน้ำกุ้งนะครับ
โชว์โครงสร้าง
ศาลาก็เป็นศาลาบ้านนี้ครับคือศาลาหมูเนาะ กู้หลังดูโครงสร้างโดยเฉพาะไอ้ตรงรางลินเนี่ยเราจะเห็นว่าเพื่อจะตีกู้นะครับจะทำให้เกิดความแข็งแรง และกรอบบรรยากาศโดยเฉพาะ อาจจะเท่าที่ผมทราบมานี่คุณบัญชานี่ ได้เรียนในทางสถาปัตย์เกี่ยวข้องกับด้านอย่างนี้ตัวเนาะพอดูการดูแลอย่างนี้มีความเข้าใจเรื่องนี้สูงครับ
ครับพอดีจบด้านเกี่ยวกับออกแบบแล้วก็
อ๋อ
กลับบ้านครับ ก็เลย
อืม
มีการเรียนรู้ก็เลยมีการอนุรักษ์ไว้ครับเพื่อ รุ่นหลานจะได้มาเรียนรู้ดูโครงสร้างดูแบบเพราะว่ามันหายากครับเริ่มน้อยลงครับ
ผมว่า
ชุมชน
ดูขอบคุณมากเลยครับที่รักษาเฮือนหลังนี้ไว้เนาะแล้วก็รู้ว่า บัญชาเองก็เป็นคนที่มีจิตสาธารณะเนาะแล้วก็ช่วยเหลือชุมชน มีอย่างมาเฮาจะปอคือผมดูแล้วในสภาพหลังหนึ่งนอกจากเขาเป็นเฮือนในตำนานใน101เฮือนโบราณสะบะตองแล้วเนี่ย เฮาจะเปิดโอกาสให้คนเข้ามาศึกษาด้วยครับโดยแบบว่าทำมาเป็นเรื่องเป็นราวมาติดต่อโดยตรงกับ คุณบัญชาเนี่ยได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ นะครับ อาจจะเป็นทุกกลุ่มวัยนะครับอาจจะเป็นนักศึกษาหรือว่าผู้อยากดู
อ๋อ อ๋อครับ
อยากรู้อยากเห็นว่าบ้านเก่าเคยเห็นบ้านเก่านะครับ
ครับผม
ก็สามารถจะติดต่อแล้วก็สามารถชมได้นะครับ
อ๋อยินดีครับติดต่อโดยตรงนะครับคุณบัญชาจูยกปิ่นนะครับอยู่บ้านจักรดาษนะครับบ้านจักรดาษตำบลทุ่งต้อมอำเภอสะบะตองนะครับ ใครอยากเข้ามาก็ถือว่าผมว่าไอ้เรื่องเงินโบราณนี่มันเป็นส่วนของบุคคลนะครับต้องขออนุญาตพูดโดยตรงเนาะบางทีเพิ่นจะสะดวกอะไรอย่างใดมาจะติดต่อมาใน คอมเมนต์ของผมก็ได้นะครับหรือว่าอันนี้ขึ้นมาครับเชิญครับนี่เพิ่นเก็บดีครับเพิ่นมีความว่าเขาสังเกตดูว่าความเปิ้นก็เป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งเนาะ ที่มีความฮักและก็หัวใจสำคัญของเฮือนเนี่ยผมบอกมาตลอดว่ามันอยู่ที่ทายาทนะครับโอ้ดูครับดูครับดูครับโอ้บริเวณด้านหลังก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ
นี่เป็นส่วนตอนนี้คือเป็นส่วนทำกับข้าวอ๋อกับข้าวนะครับ
โอ้โอ้โอ้
กับข้าวบนเฮือนนะครับ
ครับผมปามาเลยปามาตรงนี้เลยครับผมว่า
ครับนี่เป็นโซนครับครั
อ๋ออ๋อ
วนี้เราเล่าไว้นะครับพอดีครัวนี้ไปทำแล้วครับเป็นครัวที่เก็บไว้นะครับเพราะว่าพอดีเป็นครัวสมัยใหม่นะครับแต่ครัวนี้เป็นครัวดั้งเดิมมาเก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะครับ
โอ้ โอ้โห อ๋อ โอ้โอ้โหนี่ยิ่งกว่าพิพิธภัณฑ์เลยครับคุณบัญชาครับโอ้
ลองดูนะครับจะมีทั้งเครื่องครัวนี่จะเป็นเครื่องครัวแบบสมัยก่อนนะครับเพราะว่ายังใช้ฟืนอยู่นะครับสมัยก่อน
โอ้โห อืม อ๋ออ๋ออ๋อ เป็นอันเดิมๆของเปิ้นเลยครับ โอ้ยัง
เดิมๆครับ
โอ้ยังเตาโอ้นั้นยังเป็นกระบะดินเนาะยังเป็นอย่างนี้มา
ครับครับครับตอนนี้เป็นตัวนี้ครับ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อเนี่ยครับ
อันนี้ผมตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็หันแล้วครับตัวนี้นะคงจะแก่ผมอ่ะ
โอ้ อ๋อ ดีใจและภูมิใจเลยครับ
ครับ
สภาพเดือน ให้จะดูครับดีมากเลยครับ ดีมากแล้วก็ อันนี้ก็เอาสลาบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ก็ เป็นสลาชุดเดียวกันที่ไปซ่อมให้กับเฮือน กิ่วลายหลวงเนาะบ้านของ เฮือนบุญมีวันดีครับ เป็นศาลาชุดเดียวกันกับเป็นศาลาในพื้นที่ลุ่มน้ำกุ้งเฮานะครับทำ โอ้โห งามมากครับเดี๋ยวเขาจะลงมาตั้งลุ่มนะครับ ดูมาด้านเนี่ยครับเขาจะลงมาด้านนี้แหมกำ เจอนุ่มบัญชาเลยครับโอ้โหเนี่ยบริเวณเนี่ยบ้านหลังนี้จะมีบริเวณที่งดงามครับและที่สำคัญที่สุดผมอยากพาให้ หมู่เฮาได้ชมครับ คือหล่องเข้าครับ หล่องเข้าหลังนี้นี่งามมากเลย เห็นครับเห็นนะครับ รูปทรงพิเศษมากเลย รายละเอียด detail ของส่วนต่างๆที่ประกอบขึ้นมานะครับ ต้อง อย่างใดก็ ใครมีโอกาสอย่างใดจะแวะมาชมได้ก็ยินดีนะครับ อย่างใดก็ขอท้ายนี้ขอฝากคุณบัญชาและก็ขอฝากขอบคุณเนี่ยนะครับ ที่ช่วย ทำให้สิ่งที่มันเป็นวัฒนธรรมแล้วก็เป็นสิ่งที่ความภาคภูมิใจของบ้านเรา ยังคงอยู่ คุณบัญชาจะมีอย่างอู้กับมือเฮาก่อนครับ
ก็
<laughs> สำหรับลูกคนรุ่นใหม่รุ่นหลังที่เริ่มมาเอาใจใส่กับ
สำหรับ
ของที่เป็นมรดกของบรรพบุรุษเก่าครับ
ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ
อือฮึ
ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับสนใจ
อือฮึ
เนื่องจากเราก็
อือฮึ
ต้องการให้ เป็นชุมชนเมืองครับให้ทางเมืองเราต้องสาไว้นะครับ
ครับ ครับ
จะได้ขอฝากด้วยนะครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ